สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้เห็ดจ่อมนะคะ ที่พี่อ้อยทำวันนั้นเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะทานนะคะ ก็จะต้องอ่า คนให้เขาเข้าก่อนกันก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยนำไปทานกับผักเนาะ หอมนะคะ ตัวนี้จะหอมกระชายเนาะ หอมกระชายมากๆ แล้วก็ อ่าเป็นเครื่องปรุงที่ที่พี่อ้อยใส่เอาไว้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีปลาร้าเจนะคะ แล้วก็จะมีพริกมีต้นหอมนะคะ ตัวนี้พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ถ้าน้องๆคนไหนทานเจนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ต้นหอมนะคะ นี่พี่อ้อยทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่อ้อยทานข้าวแค่มื้อเช้ามื้อเดียวนะคะ ก็เลยแบบ อืม จะจะทำทีนึงก็ทานหลายวันหน่อย เดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ ผักเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าที่จริงอ่ะพี่อ้อยจะมาทานกับกะหล่ำเนาะ กะหล่ำหมด <laughs> กะหล่ำหมดนะคะ พอดีมีแครอทอยู่เนาะ แล้วก็ยังมีมะระขี้นกอยู่นะคะ เอามาทานกับมะระขี้นก เพราะว่าช่วงนี้นะคะ พี่อ้อย อาทิตย์นี้พี่อ้อยยังไม่ได้วัดน้ำตาลเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องวัดน้ำตาลดูแล้วว่า ขึ้นลงยังไงเท่าไหร่ พี่อ้อยชอบทานกระชายนะคะ ก็จะใส่กระชายเยอะหน่อยเนาะ ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบ อ่า รสชาติแบบไหนเนาะ สำหรับน้องๆหลายๆคนถ้าไม่เป็นเบาหวานก็เหยาะน้ำตาลลงไปได้นิดหน่อยนะคะ แต่ของพี่อ้อยเป็นเบาหวานเนาะ พี่อ้อยก็จะใส่น้ำตาลไม่ได้นะคะ ถ้าใส่ได้ก็จะใส่เป็นอ่าตัว น้ำน้ำตาลหญ้าหวานเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงก็ไม่น่าใส่เพราะว่าสีเขาจะเปลี่ยนมากนะ เสร็จแล้วไปทานด้วยกัน เห็ดจ่อมนะคะ เห็ดจ่อม เห็ดจ่อมเนี่ยมีวิธีทำอยู่สองวิธีนะคะ อีกวิธีหนึ่งเนาะ พี่อ้อยเคยทำคลิปไปนานแล้ว นานมากๆ คลิปนั้นพี่อ้อยทำตั้งแต่แรกๆเลยนะ เมมเต็มค่ะ <laughs> เครื่องตัดไปขอโทษด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ